เรื่องศัลยกรรมผมทำไหมทำครับ ทำ สวัสดีครับเข้าช่อง Namtuan Channel อีกแล้ว อ้าวไม่หยุดโอ้ยเวียนหัว เนิน <laughs> เวียนหัว ครับ <coughs> วันนี้นะครับผมจะออกตัวก่อนว่าผมจะมาเป็นไลฟ์โค้ชนะฮะผม ไม่ได้อะไรนะเป็นไลฟ์โค้ชเห็นไลฟ์โค้ชแล้วแบบ รวยอ่ะล้อเล่นล้อเล่นก็คือวันนี้จะมา เผยวิธีการเคล็ดลับการลดน้ำหนักให้ดูดีฮะเดี๋ยวขึ้น before ให้ดูก่อนปึ้งนี่ before ขึ้นฝั่งไหนไม่รู้ละเดี๋ยวไปต่อต่อใส่ขึ้น before ก่อนนะแล้วก็ after คือคนนี้คนหล่อๆคนนี้แหละ <laughs> ก็คือตอนมัธยมอ่ะผมจะอ้วนมากอ้วนดำมากตามที่รูป ทั้งปกคลิปแล้วอุ้ยรำคาญผมว่ะ ผมมันยาวเร็วมากเลยอะทุกคนแบบ คือแบบ นะผมติดไปครับก็แบบ นั่นแหละผมจะมาวิธีการเคล็ดลับการลดน้ำหนักของผมครับตอนอยู่มัธยมโดยใช้เงินทั้งหมด ศูนย์บาทศูนย์บาทอ่าเราเรื่องลดน้ำหนักก่อนคือผมเห็นคลิปแบบเด็กๆผู้หญิงหรือว่าพี่ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะส่วนมากผมเห็นแบบคือผู้หญิงเขาทำเยอะแล้วใช่ไหมผมขอแบบสไตล์แบบของเด็กมัธยมผู้ชายอ้วนเตี้ยดำมั่งแล้วกันใครรู้จักตอนผมมัธยมอ่ะก็จะเห็น มอต้นไหนเห็นชัดมากแล้วก็มาผอมตอนมห้าฮะมาผอมจริงๆนะตอนมห้า อ่าผมจะบอกก่อนว่าผมน้ำหนักตอนมัธยมต้นคือผมเตี้ยฮะแล้วผมหนักหกสิบสาม หกสิบกว่าหกสามหกสี่หกสิบห้าซึ่งทุกคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้อ้วนนะแต่แบบคือผมเตี้ยด้วยผมไม่ได้สูงผมสูงประมาณแค่ไม่ถึงร้อย เจ็ดสิบอะยังไงก็ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบอะยังไงก็ไม่เกินร้อยหกสิบห้าด้วยซ้ำมั้งตอนมต้น เตี้ยดำอ้วน มากฮะแล้วก็จนผมแล้วผมก็ไม่คิดจะลดน้ำหนักเลยนะผมก็มีความสุขกับการกินของผมเซเว่นด้วยแบบอื้อหือแบบครบเซตอะอ้วนเตี้ย เซเว่น แบบโอ้ทุเรศอะ <laughs> ทุเรศเองคือคิดลงไปทุเรศอ่ะมันก็เลยมาคลิปมาเผยไตว่าทำยังไงได้ทำศัลยกรรมไหมทำอะไรไหมแต่อย่างที่บอกไว้แล้วว่าใช้มูลค่าศูนย์บาทฮะทุกคน เฮ้ยผมบอกเป็น life coach ไหม life coach ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมเออนั่นแหละก็คือ ผมใช้การลดน้ำหนักคือ body weight ฮะ body weight ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้มูลค่าไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ไม่ซื้ออะไรศูนย์บาทตอนนั้นยุคนั้นย้อนกลับไปตอนนี้ผมอยู่ปีสี่กำลังขึ้นปีสี่ตอนนั้นอยู่แค่มผมเริ่มเริ่มลดน้ำหนักตอนปิดเทอมมสาม กลับลงไป สามประมาณหกปีครึ่งจะเจ็ดปีครั้งที่ที่แล้วตอนนั้นยุค YouTube ยังไม่บูมนะฮะยังไม่ YouTube ยังมีแค่ตอนนั้นยังไม่มี เอช ดี เลยด้วยซ้ำมีแค่ เอส ดี คือ สี่ร้อยแปดสิบ พี มั้งการลดน้ำหนักอะไรก็แบบ ในโซเชียลคือน้อยอ่ะ Facebook อะไรก็มีคือเดี๋ยวนี้คือโครมโครมโครมกินอาหารคลีนตอนนั้นไม่รู้จักเลยอาหารคลีนคืออะไร อ่าการที่มีกล้ามมีซิกแพคคือเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากการลดน้ำหนักผมเริ่มจากที่ผมเป็นติ่ง วี อาร์ Soul อยู่แล้วฮะทุกคนผมเป็นติ่ง วี อาร์ Soul นะเมื่อก่อน จน ถ้าใครดู วี อาร์ Soul จะรู้จักพี่จอร์จี้ฮะอ่าเขาลดน้ำหนักแล้วเขาก็ไปแบบ ไป train กับพี่ฟ้าใสใช่ไหม ฟ้าใสช่อง พี่ฟ้าใสเดี๋ยวก่อนนะผมลืมชื่อช่องอะไรนะ เอ้ยลืมว่ะเออนั่นแหละแต่พี่ฟ้าใสแหละครับขอโทษนะครับที่ลืมเออคือเขาก็สอนการลดน้ำหนักแบบของคนอ้วนโดยที่เราไม่ต้องใช้หัวเข่าเยอะมา ผมจะ โชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าทำยังไงนะฮะก็คือทุกคนเคยเห็นโฆษณาไหมของอะไรอะสคสเหรอไม่สคสนั่นส่งความสุขอะไรวะจำไม่ได้เออนั่นแหละที่เป็นแบบการออกกำลังกายของของคนแก่ไหมที่แบบโยกคือยกแขนวันละยี่สิบนาทีก็ลดน้ำหนักถ้าคนไม่รู้คือก็คิดแบบว่าเฮ้ยมันจะลดได้ไงว่าแค่ยกแขนใช่ไหมแต่เราเป็นเด็กเราไม่ยกแขนธรรมดาคือยกแขนแบบนี้ธรรมดาทำแบบนี้ฮะอันนี้ผมไม่ได้ไอ้ทะลึ่งนะทำแบบนี้เลย ทำหนึ่งนาทีพักสามสิบวิห้าสิบนาทีฮะจากน้ำหนักหกสิบกว่าลดเหลือให้เดาว่าลดเหลือเท่าไหร่ ผมใช้เวลาลองผิดลองถูก คือตอนมสามผมเริ่มทำแต่แบบก็กินเยอะเหมือนเดิมเลยไม่ค่อยลดมากแต่มาได้ผลตอนมสี่ จากน้ำหนักหกสิบสาม หกสิบสี่เหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าครับทุกคนลดไปสิบกว่าโล อ่าซึ่งบอกก่อนนะผมไม่ได้ควบคุมน้ำหนักผมไม่เอ๊ะผมไม่ได้ควบคุมอาหารเลยไม่ได้กินคลีนเลยตอนนั้นไม่รู้จักการกินคลีน กินปกติเลยแม่ทำอะไรให้ก็กินกินของทอดกินของปกติเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเรายังเป็นเด็กการเผาผลาญเราดีแล้วก็การเราที่เราไปเรียนผมไปเรียนแบบเดินเรียนนะตอนมัธยมใครเดินเรียนอยู่มั่งคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเดินเรียนเหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยมากใช่ไหมเดินชั้นแรกขึ้นชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าแบกกระเป๋าหนักๆสไตล์เด็กไทยโรงเรียนรัฐตามต่างจังหวัดอ่า ก็เลยลดจนเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ถ้ามีรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะแต่ตอนนั้นก็ยังดำอยู่เว้ยผอมดำแห้งใครอยู่เป็นเพื่อนม.ปลายผมจะรู้มากแบบผอมดำแห้งโดนครูแงบผม skinhead ตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้ มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับสำหรับผู้ชายในเซเว่นมี ในวสันต์มีในท็อปทุกอย่างมีแค่ง่ายพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ สิ่งที่น่าสนใจของผมก็คือนี่วัสลีนอ่ะก่อนอื่นว่าผมตัวขาวได้ไงคือตอนแรกผมคิดว่าพ่อแม่ก็ขาวไหมกูดำว่าอย่างเงี้ยถูกเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าไม่ใช่นะคือแบบผมต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องใช้ก็ได้คือตอนที่เราอยู่มต้นมปลายเนี่ยเป็นช่วงที่เราแบบกำลังมีฮอร์โมนผู้ชายออกมามีสิวตอนนั้นก็สิวเยอะผมก็สิวเยอะมีสิวผิวดำเป็นเรื่องปกติเพราะเราก็ดื้อซน ไม่ดูแลตัวเองเพราะเรากำลังแบบเป็นวัยรุ่นเด็กๆเล่นตากแดดตากฝนแล้วฮอร์โมนลงมาใช่ไหมมันก็จะมีสิวความดำอะไรก็เกิดนั่นเป็นเรื่องปกติฮะทุกคนทุกคนไม่ต้องไป worry เยอะแต่ว่าผมมีตัวช่วยก็คือตัวนี้เป็นวัสลีนอันนี้ผมใช้จริงนะผมใช้ตั้งแต่ นั่นแหละมอต้นน่ะจนถึงปีสี่ผมใช้วัสลีนกับนีเวียผมใช้แต่ที่ผมใช้เยอะก็จะเป็นวัสลีนเพราะว่าพี่ผมใช้แล้วพี่ผมมันขาวขาว ขาวมากขาวกับเพื่อนผมถามว่าใช้แล้วผมเลยใช้ตามอ่าแล้วก็ซื้อเส้นจะสูตรอะไรก็ได้ผมใช้ได้ทุกสูตรขอแค่เป็นวัสลีนผมจะใช้อยู่สูตรนี้กับสูตรที่เป็นสีชมพูอะที่แบบเร่งขาว อ่าฮะก็เลยขาวขึ้นมา ทุกคนว่าผมขาวไหม ดำอยู่มั้งไม่รู้ส่วนเคล็ดลับ การครีมอืมผมเริ่มมาหน้าใสจริงๆตอนขึ้นปีหนึ่งถ้าทุกคนรู้คือผมเริ่มหน้าใสตอนปีหนึ่งว่าตอนมปลายอะไรผมแบบผมไม่สนใจและอีกอย่างคือ ไม่มีเงินซื้อครีมฮะครับผมก็เลยไม่มีตังค์ซื้อครีมก็เลยปล่อยเลยตามเลยแต่มันกลับเป็นผลดีเว้ยทุกคนการที่เราไม่เอาสารเคมีเข้าหน้า เพราะเราไม่รู้เลยว่าครีมไหนมีสารเคมีอะไรครีมไหนสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นคือก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็มีสิวก็ปล่อยสิวไปเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนของเราอ่าฟังไว้นะน้องๆที่อยู่ฟังไว้ถ้าไม่มีตังค์ซื้อครีมก็ไม่ต้องไปซื้อปล่อยมันไปเลยเดี๋ยวขึ้นมา บางคนก็หายเลยมไอ้มหกไอ้ฮอร์โมนเริ่มปรับตัวได้เริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มเป็นหนุ่มเตรียมเข้ามหาลัยมันก็จะสิวความดำอะไรก็จะหายไปเองอย่างผมอ่ะมันทยอยหายตอนปีหนึ่งไว้แล้วบวกกับผมมาใช้ตัวนี้ โรจิคิสใช่ไหมโรจูคิสใช่ไหมวะอ่านถูกไหมตากล้องเนาะโรจูคิสเนาะอ่าผมรู้จักเพราะว่า ไปเจอคลิปวิดีโอแหละ ของพี่ ชื่ออะไรวะ พี่อะไรนะที่เป็นดาราเกาหลีไทยอ่ะ จินยอนไม่ใช่จินยอนดูดิ จียอนเออจียอนอนนี่จียอนจีนอนอนนี่นะฮะผมผมไปเจอเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะผมก็เลยลองซื้อมาใช้เอ้ยมันดีเว้ยผมใช้สูตร ขจัดความมันแล้วก็กระชับรูขุมขนเพราะว่าผมเป็นคน ผิวมันผมใช้จริงๆนะเนี่ยใช้มาขวดเท่าไหร่ไม่รู้ผมใช้ตั้งแต่ปีหนึ่ง ใช้จนแบบคือผมก็ไม่ได้บอกว่าผมหน้าใสหน้าขาวตัวขาวนะแต่ผมแค่อยากให้ทุกคนดูรูป before ผมก่อนแล้วมาเจอ after อ่ะมันก็เปลี่ยนไป นิดนึงอ่าผมก็เลยแบบวันนี้ก็เลยมาเป็น life coach ให้กับน้องๆที่ผู้ชายที่กำลังแบบเป็นเด็กอ้วนเตี้ยดำอยากจะ ลดน้ำหนักแล้วก็ทำศัลยกรรมเรื่องศัลยกรรมผมทำไหมทำครับ ทำ ทำอะไรไหมครับจัดฟัน <laughs> แค่จัดฟันเพราะว่าเมื่อก่อนผมแบบฟันข้างล่างมันซ้อนก็อยากจัดเป็นกระแสวัยรุ่นก็เลยอยากจัดก็เลยเก็บตังค์จัดเองผมจัดเองเนี่ยนะฮะน้องๆว่าผมจัดเองนะฮะน้องๆอ่าจริงมันก็แบบทุกคนมีเงินมีอะไรไม่เท่ากันใช่ไหมก็เอาตามที่ตัวเอง พอจะไหวแต่ที่ผมบอกคือผมใช้งบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ้ยศูนย์บาทจริงๆฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ผมนะครับ ไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบาย